สวัสดีครับผมพบกับ พับกบพบกับ วันนี้ทำเสียงกบเกลื่อนนะครับหลังจากเสียอารมณ์เมื่อสักครู่นะฮะ เล่นมุกกบเกลื่อนครับ เอาละครับขออนุญาตนะครับวันนี้เมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ คลิปที่จะทำวันนี้นะครับผมอาจจะใช้คำว่า ผมเสียค่าโง่ก็ได้นะครับหรือว่า ด้วยความไม่รู้หรือว่าด้วยความ มึนงงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม คือสืบเนื่องจากเมื่อคืนนะครับผมได้ทำการนะครับผม ได้รับนะครับ ผมขายครับผมตั้งขายการ์ดใบหนึ่งครับนี่คือการ์ดใบนี้นะฮะ ผมตั้งขายนะครับแล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งมาซื้อนะครับผม พี่ท่านหนึ่ง direct offer มานะครับพี่ท่านหนึ่ง direct offer มาเนี่ยนะครับ พี่ท่านนี้ฮะ direct offer มาหาผมซึ่ง การ์ดใบนี้ผมโอเคกับกำไรแล้วนะครับผมโอเคกับกำไรแล้วนะครับ ผมซื้อมาแค่51ผมประมูลมาได้แค่51เหรียญเองนะครับแล้วผมก็ขายไปถึง เนี่ยครับพี่คนนี้ direct offer มาที่272ซึ่งผมมองว่ากำไรโอเคมากๆนะครับ แล้วผมก็เลยตัดสินใจ ยอมรับไปนะครับ ทีนี้นะครับด้วยความที่ว่าเราก็เทรดการ์ดไปด้วยนะครับแล้วก็ ซื้อขาย แล้วก็จัดทีมลงด้วยนะครับ ผมก็เลย นำเงินที่ได้นะครับที่ได้จากการขายการ์ดใบนี้นะครับ ไป direct offer นะครับหาพี่ท่านหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเพื่อซื้อการ์ดอีกใบหนึ่งเติมเข้ามาแต่ณตอนที่ผมซื้อเนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆนะครับว่าผม ซื้อการ์ดใครนะครับจำไม่ได้จริงๆอันเนี้ยสาเหตุที่ผมจำไม่ได้เพราะขณะที่ คือเกม Sorare เนี่ยเราไม่ต้องนั่งเล่นหน้าจออะไรอย่างเงี้ยตลอดนะครับผมก็ทำอื่นไปด้วยนะครับและจังหวะนั้นเนี่ยเรากำลังหาข้อมูลอยู่พอดีก็ไปเจอนะครับนักเตะ เจอการ์ดใบหนึ่งที่เราสนใจเราก็เลยกด direct offer ไปหาพี่ท่านนั้นนะครับ นะฮะเนี่ยครับผมก็เช็คได้จาก offer send เนี่ยนะครับ ชื่อพี่คนนี้ครับเนี่ย CBB อะไรเนี่ย เราก็กด offer ไป ก็โอเคอยากได้การ์ดใบนั้นแหละแต่ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับว่าเป็นการ์ดอะไรนะครับแล้วผมก็ใส่ จำนวนเงินเข้าไปว่าเราโอเคเราจะจ่ายเท่านี้ครับ คุณโอเคไหม เสร็จแล้วก็กดยืนยันอะไรเรียบร้อยตอนเช้ามาครับก็มี message เด้งขึ้นมาครับเนี่ยครับผมมาเปิดคอมก็มี message เด้งขึ้นมาว่าพี่คนนี้เขายอมรับ ข้อเสนอของเรา แต่ผมก็เลยไปดูว่าเอ้าแล้วการ์ดทำไมเราถึงไม่ได้การ์ดเนี่ยครับแล้วมันก็ขึ้นแบบนี้ครับ you receive นะครับแต่ว่ามันขึ้นว่า nothing แล้วการ์ดผมไปไหนครับ คราวนี้ผมก็เลยมาตั้งสติก่อนก็เลยตั้งสตินะครับว่าเอ้ยเราไม่ได้การ์ดหรือเราทำอะไรผิดพลาดนะครับผมก็เลยลองไปดูวิธีการนะครับ ไปดูวิธีการ offer ซึ่งมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับมันไม่เหมือนแต่ก่อน และผมตอนนี้คือผมไม่รู้จะทำยังไงเบื้องต้นนะครับผมได้ติดต่อไปทาง support นะครับส่งอีเมลส่ง capture รูปไป นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูในอีเมลนะครับให้ดูในอีเมลนะฮะ ว่าพี่คนนี้เขา มีอีเมลนะครับผมให้ดูในอีเมลนะครับอีเมลแจ้งเข้ามาว่ายอมรับนะครับ ว่าพี่คนนี้เขายอมรับนะฮะ นี่ครับนี่ครับอีเมลนี้เนี่ยครับแต่มันไม่ขึ้นการ์ดนะครับเนี่ยครับ CBB has accept your offer เขายอมรับข้อเสนอของผมแต่ ไม่มีรูปการ์ดเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าผม ลืม อะไรหรือเปล่านะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับก่อนหน้านี้เลยเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่า Sorare เปลี่ยนระบบหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ แต่พอหลังจากนั้นนะครับ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้า Sorare นะครับ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการนะครับเข้าไปที่การ์ดพี่คนนี้เหมือนเข้าไปที่ account ของพี่คนนี้นะครับแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะเมื่อคืนเรายื่นข้อเสนอการ์ดอะไรเนาะ119 เหรียญนะครับ ก็จำไม่ได้แล้วครับเอาต้องยอมรับเลยละครับว่าผมจำไม่ได้จริงๆนะฮะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าผมตั้งใจจะซื้อใครนะครับ ก็เลย ไม่เป็นไรครับก็ต้องมาหาคำตอบกันแล้วครับว่า ทำไมเราถึงเราพลาดไปและเราจะได้เงินคืนหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับก็ได้ทำการติดต่อ นะครับได้ทำการติดต่อทาง sorare ไปแล้วนะครับได้ทำการติดต่อทาง Sorare ไปแล้วที่เหลือก็คือตอนเนี้ย มาหาคำตอบกันก่อนนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะผมก็เลยเข้าไปที่ Account ของพี่คนนี้นะครับแล้วเราก็ลองเข้าไปที่ การ์ดที่เขาทำการขายนะครับเนี่ยมันขึ้นคำว่า trade แบบนี้นะครับแต่ก่อนนะมันขึ้นว่า offer เลยนะฮะแล้วกดเข้าไปหน้าตามันไม่เหมือนเดิมมันเป็นแบบนี้ครับมันเป็นแบบนี้ นะเนี่ยครับแล้วมันก็ขึ้นการ์ดแบบนี้ครับเนี่ย สมมติเนี่ยครับผมเมื่อคืนเนี่ยผมก็จำได้ว่า ผมก็จำได้ว่า ผมก็จำได้ว่าผมนะครับเลือกการ์ดเลือกเข้ามาที่การ์ดแบบนี้แหละฮะ เสร็จแล้วผมก็เข้าไปที่แบบนี้ครับแล้วผมก็ใส่จำนวนเงินไปแบบนี้ครับเนี่ยครับสมมติผมจะยื่นข้อเสนอคนเนี้ย10 เหรียญแบบ10 เหรียญแบบนี้ครับ เนี่ยผมก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วผมก็กด send แบบนี้ครับ send trade แบบเนี้ย นะครับ เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเนี่ยครับสมมุติว่าผมจะยื่นข้อเสนอคนนี้แล้วกันอ่ะเนี่ย มันน่าจะมี maximum เอาไม่เป็นไรครับเนี่ยครับเนี่ยแล้วผมก็กด send แบบนี้ครับ แต่มันไม่มีการ์ดมาให้ผมเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าผมลืมกด add ตรงนี้ไปเผลอกดลบตรงนี้แล้ว กด send เงินไปโดยที่ไม่ได้ add การ์ดอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับซึ่ง นี่ครับแบบเนี้ยเนี่ย ถ้ามันไม่มีเราต้องกด add การ์ดแบบนี้นะครับเนี่ยสมมติผมจะซื้อคนนี้อย่างเงี้ยผมก็ต้องใส่แบบนี้เนี่ยนะเนี่ยครับเนี่ย แล้วเราถึงจะ ใส่จำนวน นะครับแล้วเราถึงจะยื่นข้อเสนอได้เนี่ยแบบนี้ครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ไม่เอาก็กดเอาออกแบบนี้ครับ นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าผม ไปลบการ์ดหรือว่าอะไรยังไงอันนี้คือจำไม่ได้จริงๆนะครับเพราะ ว่าโดยจริงๆคือถ้าโดยค่าพื้นฐานนะครับเพื่อนๆครับที่เล่นเกมนะครับสังเกตดีๆนะเพราะว่า พวกนี้ครับถ้าเราโอนกันไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเรียกคืนได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าทางระบบจะช่วยเหลืออะไรเราได้บ้างนะนี่อย่างเงี้ยสมมุติว่าผมจะซื้อคนนี้เนี่ยพี่คนนี้เขาตั้งขายผมจะซื้อการ์ดสักใบหนึ่งนะผมจะซื้อ N คุณครูอย่างเงี้ยผมกดเข้าไปนะครับเนี่ยแล้วผมกด trade เนี่ยครับโดยพื้นฐานคือตัวเนี้ยมันจะต้องมี เนี่ยครับโดยเขาเรียกอะไรอะ default ของมันนะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่แล้วโอเคคุณจะซื้อการ์ดใบนี้อ่ะแล้วคุณก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วคุณก็กด send แบบเนี้ย นะครับ แต่เมื่อคืนน่ะ ผมไม่แน่ใจว่า ผม ไปเผลอลบตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงกากบาทเนี่ยแล้วก็เหลือแต่จำนวนเงิน แล้วกด send ไปโดยที่ไม่ได้เพิ่มการ์ด add การ์ดตรงนี้หรือเปล่านะครับอันนี้คือผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ นะฮะก็เลยพอกลับเข้ามาปุ๊บเงินเรา นะครับเงินเราออกไปนี่ครับผมให้ดูตรงอีกตรงนึงก็คือ transaction นะครับเนี่ยครับ offer to ปึ๊บเท่าจำนวน 0.0376 เหรียญแต่ไม่มีการ์ดโดยปกติถ้า เราซื้อหรือเราขายเขาจะแจ้งครับว่าเนี่ย your send your receive อะไรแบบนี้เนี่ยครับ your อันเนี้ย bid on เนี่ยครับเราชนะ bid อย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่าเขาจะส่งการ์ดใบนี้เนี่ยครับมาให้แบบนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ your send การ์ดใบนี้ไปให้คนนี้อย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยโล่งๆแบบนี้ครับเหมือนเราส่งเงินไปให้เขาเฉยๆครับ ซึ่งตรงเนี้ย โดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวขอบ่นก่อนเลยครับว่าถ้าระบบหลวมนะครับโดยปกติคือผมว่าความผิดพลาดของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วล่ะครับซึ่ง งานนี้ผมก็ยอมรับความผิดพลาดนะครับถ้ามันไม่ได้อะไรไม่ได้เงินก็ถือว่าไม่เป็นไรครับถือว่าแบ่งกำไรให้พี่คนนี้เข้าไปนะครับส่วน อีกอันนึงก็คือถ้าระบบมันผิดพลาดนะครับนั่นก็คือเวลาที่เราใส่เงินแบบนี้ครับ นั่นก็คือเวลาที่เราใส่เนี่ยเห็นไหมครับเวลาเราใส่เงิน นะครับแล้วเราเกิดไปลบตรงนี้ออกนะครับเนี่ย เกิดไม่มีการ์ดเนี่ยนี่ผมไม่กล้ากดนะครับเพราะว่า ผมไม่กล้ากดนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้ากดไปเนี่ยมันจะมี คำสั่งอะไรเด้งให้เราหรือเปล่าผมกดเลยก็ได้ครับ เนี่ย เนี่ยครับ มันขึ้นให้เรา confirm ครับเห็นไหมครับมันขึ้นว่า not sync นั่นแปลว่าเราสามารถส่งเงินไปให้กันฟรีๆได้โดยไม่ต้องใส่การ์ดก็ได้นะครับ เนี่ยครับมันขึ้นว่า not sync นั่นแปลว่าตอนที่ผมซื้อการ์ดผมไม่ได้ใส่การ์ดแน่นอนนะครับเนี่ยผมกด confirm ได้ด้วยนะครับเนี่ย ถ้ากดปุ๊บ เงินไปเลยครับแต่การ์ดไม่ได้ นะครับ นี่คือโดยระบบเนี่ยครับแสดงว่าระบบของอันใหม่เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแต่ ผมคิดว่าพื้นฐานคือ ตรงเนี้ยมันขึ้นมาdefault นะครับมันขึ้นมาว่าเรา receive ตัวนี้อยู่แล้วแต่คราวนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมไปเผลอลบตรงนี้ได้อย่างไรนะครับแล้วผมเผลอกดเงินเนี่ยส่งไปให้อย่างเงี้ยได้อย่างไรนะครับ ซึ่งโดยจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับมันไม่น่าผมไม่น่าจะเผลอเลยขนาดไปกดลบการ์ดนะครับ เพราะเราก็อ่านดูแล้วเนี่ยครับ receive not sync เฉยเลยนะครับแล้วเอาเงินไปได้ด้วยซึ่งโดยปกติคือ ผมเข้าใจว่าถ้าโอนเงินอันนี้ผมไม่รู้นะครับถ้าใครรู้คอมเมนต์ ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยก็ได้นะครับ คือกรณีถ้าจะโอนเงินให้กันมันน่าจะโอนกันบนกระเป๋า Ethereum หรืออะไรอย่างนี้เนาะไม่น่ามาโอนกันตรงนี้ได้ครับถ้าอย่างเงี้ยเหมือนเราโอนเงินให้เขาฟรีๆเลยนะครับถ้าผมกดไปเนี่ยเงินออกไปเลยนะครับ1เหรียญ นะครับเนี่ยเหมือนกับที่ผมโอนไป100เหรียญให้พี่คนนั้นนะครับเนี่ย แล้วพี่คนนี้นะครับผมขอบ่นก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมันอาจจะดูโง่ๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ย พี่คนนี้แทนที่เห็นว่าผมส่งเงินมาให้เฉยๆเป็นใครก็ไม่รู้นะครับน่าจะกด cancel นะครับ หรือกด reject อะไรก็ได้นะครับ ดันไปกดยอมรับนะครับ ก็คือมีคนส่งเงินให้ฟรีๆก็เอาซะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ อาจจะ ก็ถ้าเป็นผมผมไม่กดนะครับถ้าเป็นผมผมรู้แบบนี้แล้วผมไม่กดแน่นอนนะครับผมไม่รับเงินฟรีๆแน่นอนนะครับเพราะผมถือว่ามี เกมนี้ก็เป็นเกมฟุตบอลนะครับก็มีสปิริตแน่นอนนะครับผมกด reject แน่นอนครับโดยนิสัยแน่นอนผมจะไม่อยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับกดไปทางแจ้งไปทาง support ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลอย่างไรหรือเปล่านะครับส่วน พี่คนนี้เองเนี่ยเราก็ไม่รู้จะติดต่อเขาอย่างไรได้นะครับเพื่อขอเงินคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องถือว่า เป็นการแบ่งกำไรให้แล้วกันนะครับถ้าไม่ได้อะไรกลับมานะครับ ถ้าไม่ได้อะไรกลับมาก็ถือว่าเป็นการแบ่งกำไรจากการขายจุนซุงระยองให้กันแล้วกันนะครับเพราะผมขายการ์ดใบนี้ไป นะครับได้กำไรมา222เหรียญนะครับแล้วก็แบ่งให้พี่เข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับ120เหรียญผมได้กำไร100นะฮะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเกิด นะครับถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ระวังนะครับแล้วก็ก่อนการจะกดยืนยันหรืออะไรก็เช็คให้ดีนะครับอย่าผิดพลาดเหมือนผมนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆที่เล่นเกม Sorare นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจผมด้วยก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับความผิดพลาดครั้งนี้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ